วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ เราจะมาทำน้ำหมัก จากเปลือกสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลือกสับปะรดที่เรารับประทานนะครับ เราก็ เก็บไว้ได้2วันนะครับนะครับ เราเพิ่งจะมาทำนะครับ น้ำหมัก EM นี่ก็จะเป็น ส่วนที่ในการ เราจะนำเอาไปใส่รดน้ำต้นไม้นะครับเพื่อเป็นการ ย่อยสลายดินนะครับบำรุงต้น บำรุงรากให้กับพืชนะครับ คลิปที่แล้วเราทำ น้ำหมักเปลือกสับปะรดจาก กากน้ำตาลนะครับนี่คือกากน้ำตาลแต่ว่าวันนี้กากน้ำตาลหมดเราก็จะทำให้ท่านดูว่า เมื่อไม่มีกากน้ำตาลเราก็สามารถใช้ น้ำตาลทรายแดงได้ นี่ก็เป็นน้ำตาลอ้อยแล้วเราจะใช้อยู่ที่1กิโลนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ มีนมเปรี้ยวนะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับนี่เราซื้อแบบนี้มานะครับนะครับ ซื้อเมจิมาเพราะว่านมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่ม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ท่านดูว่า ระหว่างกากน้ำตาล กับน้ำตาลทรายแดง อันไหนจะผลิตได้จะทำให้ EM นั้น มีคุณภาพที่ดีกว่ากันนะครับ ก่อนอื่นและก่อนที่เราจะทำนะเราก็ต้องมา หั่นเปลือกสับปะรดนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับอันนี้นะครับ อันนี้เราก็เก็บเปลือกสับปะรดไว้ได้2วันแล้วนะครับก่อนอื่นเราก็มาหั่นแบบนี้ครับหั่นให้ละเอียดนะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราใช้กรรไกรตัดเอานะครับไม่ได้หั่นนะครับกรรไกรตัดนะครับ กรรไกรตัด นะครับ ก็อันนี้เป็นเศษนะครับ เป็นเศษ อาหาร แต่ว่าเราไม่ทิ้งนะครับ เราเอามาทำเป็นประโยชน์ ด้วยการเป็นทำน้ำหมัก EM เพื่อลดต้นไม้ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหั่นให้เสร็จก่อนนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เราก็เอาหมดครับตั้งก้านทั้ง อะไรของมันเราสามารถหั่นได้หมดเลยนะครับ นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับก้านเกลือแล้วก็หั่นหมด นะครับ เราไม่ทิ้งเลยครับ ไม่ทิ้งให้เป็นขยะมูลฝอย เรานำเข้ามาเป็นประโยชน์ต่อพืช ผักผลไม้ภายในบ้านเรา นะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ ครับตอนนี้เราก็หั่นเปลือกสับปะรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หั่นเล็กๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับหั่นแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมา ทำการผสมน้ำนี่ก็น้ำนะครับ ใช้อยู่ประมาณ5ลิตรนะครับ อันดับแรกเราก็ ใช้น้ำตาลนะครับเราใช้น้ำตาล ยี่ห้ออะไรก็เป็นแต่ว่าเน้นว่าต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายขาวมันไม่เหมาะสมเนื่องจากว่าเขามีการฟอกขาวแล้วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำตาลแดงน้ำตาลทรายแดง ใช้เลยครับ1กิโลนะครับ ก็ใส่ไป1กิโล นะครับ ไม่มีกากน้ำตาลเราก็สามารถซื้อน้ำตาลทรายแดงมาได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็เท น้ำตาลทรายลงไปเลยครับ จากนั้น แล้วก็ใช้นมเปรี้ยว ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1ขวด เทไปเลยนะครับ เทไป ครับ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงนี่ก็จะละลายได้ง่ายกว่า กากน้ำตาลนิดหนึ่งครับจากนั้นเราก็มาคน ให้น้ำตาลกับนมเปรี้ยวนั้นเข้ากันนะครับ คน ให้เขาละลายนะครับ คนสักครู่หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เปลือกสับปะรดนี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสับปะรดที่เราซื้อมารับประทานทั้งลูกแล้วปอกเปลือกเองนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณ6ลูกนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราคนสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการ ปิดฝา ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ระหว่างนั้นเราก็สามารถที่จะมาเปิดฝาแล้วก็คนได้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวอีกมาเจอกันนะครับแล้วมาดูว่า น้ำหมัก EM ที่ทำจากน้ำตาลทรายแดงนั้น กับน้ำหมักที่ทำจาก กากน้ำตาลนั้นเป็นอย่างไรมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับท่านสามารถดูคลิปความแตกต่างระหว่างกากน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงได้นะครับที่คลิปด้านบนเพราะว่าตอนนี้ที่ทำจากกากน้ำตาลนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถติดตามได้จากคลิปด้านบนนะครับโอเคครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จากเปลือกสับปะรดนะครับ ที่เรารับทานเหลือ เราหมักไว้เป็นเวลา 3 เดือนนะครับ เราหมักด้วยน้ำตาลนะครับ1กิโล เราไม่ได้ใช้กากน้ำตาลครับเป็นการให้ท่านทดสอบดูว่าการหมักด้วย กากน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดงเป็นยังไงบ้างครับนี่ก็ หมักด้วยน้ำตาลทรายแดงเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ก็ ย่อยสลายเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะไม่ได้เข้มข้น เหมือนกับน้ำหมักที่หมักด้วย กากน้ำตาลนะครับ แต่ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราเอาของที่มีอยู่ภายในบ้าน เรานำมาใช้นะครับ <coughs> ต่อไปเราก็จะทำการกรองนะครับกรองไว้ แล้วก็ <coughs> จะใส่ถังกรองนะครับ ใส่ถังกรอง นะครับ ส่วนกากที่เหลือนี้เราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะตากแดดเก็บไว้เพื่อที่นำเอาไปทำปุ๋ยต่อไป นะครับ คือของทุกอย่างที่เราทำคลิปทุกคลิปที่เราทำนะครับ เราจะไม่ทิ้งเลยนะครับ ของ ทุกอย่างเราสามารถนำเอามาทำเป็นปุ๋ยได้ นะครับ ของที่เราเหลือรับทาน ให้สังเกตว่าคลิปเกษตรวิถีชาวบ้านนั้นจะนำของเหลือใช้ ของเหลือรับทาน นำเอามาทำเป็น ปุ๋ย นะครับ เพื่อที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ให้กลายเป็นขยะนะครับ เราทำสิ่งเหลือใช้ให้มาเป็นสิ่งที่มีคุณค่า นะครับ เราก็จะกรอกลักษณะนี้ไว้เราจะกรองน้ำออกนะครับ ตอนนี้เราก็กรองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ ส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะนำเอาไปตากแดดต่อไปนะครับ แล้วก็มาใส่กระมังเก็บไว้นะครับ ครับนี่เราก็ตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้นะครับตากแดดไว้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะตากแดดไว้เพื่อทำปุ๋ยต่อไป นี่เราก็ไม่นำเอาของเหลือใช้ทิ้งนะครับ เราใช้หมดเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นน้ำหมักจากเปลือกสับปะรดที่เรารับทานเหลือแล้วนะเปลือกเราก็ทิ้งแต่เราเอามาใช้ประโยชน์นะครับด้วยการหมักกับ น้ำตาล นะครับ อันนี้ก็เป็นหมักจากน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายแดงเราไม่ได้ใช้กากน้ำตาลสีอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนหมักด้วยกากน้ำตาล แต่ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็น เรียกว่าฮอร์โมน จากเปลือกสับปะรดนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการกรองเก็บไว้ในถังเพื่อเก็บไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำน้ำหมัก จาก เปลือกสับปะรดนะครับ เรากรองออกนะครับ สำหรับท่านที่ชมแล้วนะครับ ก็ลองนำเอาไปปฏิบัติดูครับ แทนที่เราจะเอาเปลือกสับปะรดทิ้งนะครับเราก็นำเอามาทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ส่วนที่เหลือนะเปลือกนั้นเราก็ เอาทำปุ๋ยต่อไปนะครับ ท่านที่ชมแล้วนะครับถ้าชอบก็ลองนำเอาไปปฏิบัติดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ